ชาตินี้ก็เป็นกระเทยค่ะอรรถรส
ชาติที่แล้วเป็นหมาเหรอ
ใช่
นี่พี่ไม่รู้จริงๆเหรอคะว่าที่พี่พูดไปเมื่อกี้ มันคือการเหยียดเพศ
ใช่
โอ้ยพร้อมเพรียง
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้วตอบเลย
ไม่ถูกยังไม่เป็นไรทีอีกที
นี่พี่ไม่รู้จริงๆเหรอคะว่าที่พี่พูดไปเมื่อกี้มันคือการเหยียดเพศ
ไม่มีคำใช่
ใช้พร้อมกันใช้พร้อมกันหมด
จอม พวกพี่ฟังนะคะ ไอ้คำว่าสายเหลืองเก็บสบู่ขุดทองฟักทองบดเนี่ยมันเป็นคำเหยียดเพศทั้งนั้นเลยค่ะทั้งนั้นเลยค่ะ
พี่ต้องขอโทษน้องๆทุกคนแทนเพื่อนพี่ก็แล้วกันนะครับที่พูดอะไรโดยไม่ทันยั้งคิด อะไรวะ
เฮ้ยแล้วตกลงจะแต่งที่ไหนอะ
ที่ร้อยเอ็ด
ฮะอะไรนะ
ร้อยอวดคือจังหวัดแถวไหนวะร้อยเอ็ดครับ
คือ ไอยมอะ มันบอกว่าจะแต่งงาน เพื่ออะไรวะเพื่ออะไรวะ ไอ้บ้าเลย ถ้ามันรู้ว่าเราบอกสองคนนี้มันเอาคลิปที่มันไปเที่ยวกับมันไปไม่เราดูไม่เอาใหม่ได้ไหมวะ
เขาเป็นใครวะพี่
เขาชื่อน้องยุ้ยพักอยู่คอนโดเดียวกันน่ะ กูแอบกินกันมานานแล้วแหละ
พูดที่อะไรของมึงเนี่ย
ไอ้เหี้ยเขาทำอีกท้องกูเศร้าน้ำตาไหล
พ่อจำได้ว่าแม่
โอ้ยชิบหายเลยเหี้ย
ไม่ไหวแล้วล่ะ
เสร็จกูแน่เสร็จกูแน่เสร็จกูแน่
คือต้องตีฝั่งนี้ต้องตีฝั่งนี้
เสร็จกูแน่เสร็จกูแน่อุ้ย
แต่เมื่อกี้ผิดโทษนะพี่
แล้วตอนนี้อะไรนะคะลืมอ่ะ
นั่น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 
แล้วลืมอีกแล้วอ่ะพี่ลืมอ่ะ
ครับ งั้นเราออกไป
พี่อู๊ดมันยังปรึกษาไม่เสร็จเลยเจ๊อย่าเพิ่ง
มึงจะรีบมาทำไมกูยังไม่ไปเลย
ทำไงดีคะพี่ทิพย์
พอใจไม่ใช่สิ่งของจะมาทวงคืนนี้ทวนครับ พอใจไม่ใช่สิ่งของจะมาทวงคืนง่ายๆแบบนี้ไม่ได้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเลยนะ พอใจไม่ใช่สิ่งของนะครับจะมาขอคืนง่ายๆแบบนี้
ก็ได้พี่จอดก่อน ก็ได้พี่ จอดก่อน ยังไม่จอด
แต่ยังไงเนี่ยเขาก็แก่กว่าพี่วอกนะคะเรียกเขาแบบนี้เลยไม่ได้เข้าใจไหมคะพี่วอก
ครับ
เข้าใจไหมคะพี่ยม
ยมต้องช่วยบอกป๊อกคิดนะว่าจะเอาแผนยังไงไปเอาชนะใจน้องเขายม
เดี๋ยวใจเย็นก่อนเรียบอุ้ยสิ อุ้ยสิ มาสิแล้ว
นี่ไงที่กูบอกไงมึงไม่เป็นของตัวของตัวเองมึงต้องเลิก ให้มันจบตอนนี้ จบ แต่เจ็บ จบ แต่เจ็บ
เจ็บแต่เจ็บ มึงหมายถึงเพลงใช่ไหม
ใช่เนี่ยพี่ออฟปองพลเขาพูด
ออฟปองศักดิ์ เป็นอะไรของมึงเนี่ย
สวัสดีครับผมบี้สุกฤษฎิ์เองนะครับแนะนิดหนึ่งเผื่อใครจะจำไม่ได้ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องวัน31นะครับจะได้ไม่พลาดละครดีซิทคอมสนุกรายการโดนใจครับ